ไอ้
ชาวล็อกอ่ะ
เอาตายอ่ะบอกเลย
บูทบูท
เหนียวเหนียวจัด
บูทโซโล่หน่อย แอมแตกนี่คือเดือดจัดเดี๋ยวรอฟังเลยครับผมนี่ไมค์กล้องเลยครับ แอมเมซ่าครับผม
โอ้ยเกินเรื่อง
<laughs> โอ้ ไม่โม้ครับผม
เปลี่ยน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 เสียแดก
โอ้โห จบ อันนี้ก็เปิด gate เปิด Tube Screamer แล้วก็ นี่ triple rectifier นะครับผมอันนี้คือ Mesa เปลี่ยนหัวฮะ ลองลองหัวไหนดี เฮ้ย บี อี
เฮ้ยลองพี่
Friedman Friedman ครับผม กลางขึ้นหน่อย
ไม่ feel ได้เนี่ย feel โคตรได้เลย
ก็ได้นะเออ โหนกระชับ Friedman ครับผม บี ร้อยครับ
อืม
โห
เกิน
สนั่น
สนั่นจริงว่ะ
Friedman โหนี่แอมอีกสี่สิบหัวเนี่ย เดี๋ยวไล่ก่อน
โซลาโน่เลยโซลาโน่
ตัวไหนวะโซลาโน่
ตัวเอสมีปะวะเมื่อกี้เห็น
มีมีเมื่อกี้เห็นอยู่ นี่ปะไม่ใช่เนี่ยอ่ะ
อ่าอ่าลองดูใช่ปะวะ
น่าจะใช่มั้ง เฮ้ยใช่ แรม นี่โซลาโน่
ดีเลย
delay อ่ะเปิด delay หน่อยครับผม
เปิดต้องเปิดตรงตุ่มเลยใช่ไหม
ใช่ โหเชียบ นี่ลองปรับกันสดๆเลยครับผม Fender Blackface ไป อ่า นี่ไง delay มาแล้ว ลด mix หน่อย ขึ้นกับลง ขึ้นกับลง อ่า อันนี้ค่า time
ฟิลเตอร์ไม่ต้อง
filter อันนี้ cam Blackface นะผม ขอเพิ่มแหลมนิดนึง อ่า ลดกลางนิดนึง อ่า ได้ละ อันนี้ก็เปิดกันสดๆเลย ใส่ reverb หน่อย ต้องเป็นเพจ โหนี่
มีพวก shimmer ไหม
นี่ shimmer มึง โกงอีกแล้วไอ้เหี้ย
เบอร์
โกงอีกแล้ว
นี่
นะโกงอีกแล้ว
mix สุด mix สุด mix สุด
อืม <laughs> เพลิน ทั้งวัน
เกินเรื่อง
<laughs> ทั้งวัน นี่ ฟินเลยครับ แอม Fender Blackface ครับผม
ดูโมดูลที่ทำอะไรได้บ้าง
double ไปอ่า คอรัส
Tremolo chorus chorus นี่จำลองอะไร
คอรัสต้องกดปุ่มดู
เปิดเสียงดีโอ้โหเสียงดีจัดเลยอะไรเนี่ย
อืม โกงจัด ปิด gate ก่อน อ่า จะอิ่มกว่าเดิม
เหลือแดก
<laughs> เหลือกินเหลือใช้ ใช้ซ้อมนี่คือเหลือเกินคำว่าซ้อมครับผม
เนี่ยตรงรุ่น
ตรงรุ่นปิดคอรัสแล้วเปิด
ตรงรุ่น
overdrive สักก้อนเดี๋ยวดู ปิดคอรัสเปิด delay อ่า เปิด แปดศูนย์แปดแล้วก้อน อืม อันนี้มันเป็นแชมเป็นเน้นอยู่
ปิดไปก่อนเลย
อ่า reverb เรา reverb delay เราไม่ตรงรุ่นเลยว่ะ อ่า โอ้สวรรค์ อ่า
มันก็เป็นแบบ feel ของพวก multi แต่ว่า dynamic dynamic นี่คือเหลือแดก
ค่อนข้างดี
ก็คือดี
ดีจัด
น่าจะ โหอยากให้พูดชื่อเดี๋ยว
<laughs>
อีห้องขายไม่ออก
เออ เออเมื่อกี้ก็ลอง high gain ไปหัวด้วย อันนี้ overdrive เฮ้ย มันมีแต่ก้อนอื่นอีก อันนี้เป็น โอ ดี วัน booster โหมีแรดด้วยว่ะ
แรด
มีแรดมีโหเนี่ย Big Muff
แรดได้ลองแรดได้เป็นไง
เออเนี่ยแรด
เทียบกับเอาลีได้ปะ
อืม เนี่ยแรด โอ้ นี่ขนาดแรดแรดในเนี่ย
อืม
เอาเรื่อง ปรับกันสดๆเลยครับผม แรดกับตู้คีน
ดีเลยเอาตาย
เหลือเหลือกิน เฮียชอบเมซ่าว่ะ นี่ แม่หอนเลยสัตว์ เฮียเอาตายจัด
โอ้ตัวเล็กอันเนี้ยเออลำโพงตัวหน่อยเดินกันเนี่ย
<laughs> เนี่ยเสียงออกจากนี่เลย กระชับจัด เมซ่าครับผม โอ้โหสะใจ
ตูดเลยตูดแบบเหลือแดก
<laughs> ดอกดอกอยู่แค่เนี้ย <laughs> โอ้อุ่นสายหลังหัก
โอ้ชอบมากเลยอ่ะ
เปิดแค่นี้ครับสามก้อน